นี่หมอหน่อย
ครับหมอหน่อยครับคุณ
หมอหน่อยหมอนิด
แสงจันทราเรือนทองดีนะครับ
นะครับนะฮะ
แล้วก็จบ ทั้งเภสัชทั้งเวชกรรม ผดุงครรภ์แล้วก็นวด
โอ้
ไทยหมดเลยแล้วก็ จบพยาบาลศาสตร์ด้วยแล้วก็
โอ้โหหลายอย่าง
early retire ออกมา
เหรอ
เป็นข้าราชการเก่าเนี่ย
ไม่เอาทำไมไม่ชอบเหรอ
ครับ
<laughs> เหนื่อยแล้วค่ะก็เลย
เอาเหนื่อยเลย
อายุเกือบครบแล้วครับ
ก็เลย
เนี่ยอาจารย์นึกว่าอายุเท่าไหร่อายุ20
<laughs> อายุเกือบครบรอบแล้ว
ประมาณ
กว่าแล้ว
ว่าไม่เกินสัก30 กว่าประมาณนั้นนะ
โอ้โหอาจารย์ชมมากเนี่ยต้องชมยาอาจารย์นะเพราะว่าเมื่อก่อนนู้นก็ หน้าตาสมวัยตอนนี้พอมาอยู่กับอาจารย์นี่อ่อนวัยลง
จริงเปล่า เอาจริงๆหน้ารู้30 กว่านะ
50 กว่าค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ครับ
50 กว่าก็นี่ดูออกจากกล้องเห็นไหมเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหสมมติ
ขอบคุณนะคะอาจารย์สาชม
ไม่เธออยู่กับคนไข้ไม่เครียดเลย
ก็
คนป่วยอ่ะ
ไม่เครียดนะคะถ้าเราเครียดแล้วคนไข้จะยิ่งแย่นะคะ
อ๋อเหรอโอ้นี่มีใจ
ครับ
ที่จะมีความเมตตานะในการที่จะช่วยคนนะ
ครับ ครับ
จิตใจก็ดี
เขาออกท้องที่ประจำตอนที่อยู่กระทรวง เขาจะต้องไปตรวจทั่วประเทศนะครับไปตรวจไปอะไรไปเยอะครับชาวบ้านที่เดือดร้อนเยอะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อไปเจออะไรมาเยอะแยะเลยมั้ย โอ้มางี้แม่ผมว่าได้บุญนะ
ครับ
พวกหมอนี่พวกนี้ได้พวกมีบุญถึงจะได้เป็นหมอนะ
ครับ
ไม่งั้นรักษาคนไม่หาย คนไข้เยอะไหมทีนี้
ก็มาเรื่อยๆอะค่ะ
นะมีไข้หนักๆอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ของเรามันเป็นโรคเรื้อรังอะ
เรื้อรังก็พวกมะเร็งเบาหวานความดันพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
โอ
ส่วน้โรคที่มันเป็นโรคใหม่ๆก็มีอย่างพวกหวัด2000เงี้ยยังมานะคะ
หมาโอ้เจอหมอสบายอยู่แล้วหมอมีทีเด็ดอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วพวกหมอนี่ไอ้พวกไข้หวัดนกใช่ไหม
<laughs> ไข้
ครับผม
ไม่กลัวอยู่แล้ว
หวัดนกไข้หวัดซาอะไรเงี้ยพวกนี้ยังมี
สบายเลยใช่ไหม
แต่ก็ของเราก็รับมือได้นะ
เอามือได้ใช่ไหม
ที่ค่ะ
ของเรามีทั้ง ยาเยอะเสร็จรักษามันก็จะได้ง่ายขึ้น
มีค่ะอาจารย์ทำยาไว้เยอะมากหลายตัวสามารถที่จะปรับใช้ได้
แต่บอกให้ว่ามี1,000 กว่าตัว
ใช่อาจารย์ปรับยาได้ใช้เหมือนยาแผนปัจจุบันเลยค่ะ
พันกว่านี่ยาสมุนไพรเดียวนะครับ
สบายเดียวนะ
ไอ้นู้นยาแห้ง
<laughs> ยาของอาจารย์เป็นยาตำรับเพราะฉะนั้นจะปลอดภัยอยู่
ยา
เอาตำรับได้เลยนะ
แล้ว ค่ะใช่
คือคุยเนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อไป100%แล้วเพราะว่ารู้จริง
<laughs>
แล้วก็ทำเองกับมือจริงเนี่ยอันนี้สำคัญมากฉะนั้นถ้าดีชมไม่ต้องห่วงครับมันคงกลัวจะมีสเตียรอยด์
ใช่ เขา ใช่
คือหมอเถื่อนครับพวกยาเถื่อนครับนะยาไม่มีอย.ครับถึงจะเป็นสเตียรอยด์ที่นี่จะมีเครื่องหมายอย.
ครับมีอย.
แล้วก็หมอใบหมอมีคุมอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
ฉะนั้นจะไม่กล้าแน่
ครับ
นี่เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ยหมอ
ของอาจารย์นานแล้วเนาะยี่
ปี 33
อืม
33
สี่สามห้า 20กว่าปี
43 53 20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแค่นั้นเองครับ
23 ปีแล้ว
ไม่แค่นั้นเองนะโอ้โห
ครับ
หนึ่งชั่วอายุคนนะเด็กวัยรุ่นจบแล้วนะมาหาไม่ได้เนี่ยมา
ครับ
แล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ก่อนอาจารย์จะเปิดอาจารย์ก็ทำมาก่อนเนาะอืม
นะครับเหนื่อยครับ
ทำมาก่อนมาแกรักษาตัวเองก่อนแกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
ใช่ ใช่
ตอนขายยาก็เหนื่อยหอบ
อืม
เพราะว่าขายไม่ค่อยได้หรอกตอนนั้น <laughs> ตอนเปิดใหม่ๆครับใช่ครับ
ก็เป็นหืดหอบ เหนื่อยหอบเลยนะ
เหนื่อยหอบครับ
ตอนนี้อยู่มาได้เพราะความเชื่อ
ครับ
ความศรัทธานะฮะ
แล้วความอดทนของเราด้วย เวลาจะทำยาแผนไทยเนี่ยเราจะต้องอดทน อดทนต่อแรงเสียดทานทุกด้านเลยครับ
ทุกวันเป็นโรคจิตไง
อืมใช่
มาจากอารมณ์
ใช่
ใช่
ก็เครียดก็ป่วยกลัวว่าลูกหลานจะไม่ดูแลกินนอนไม่หลับท้องผูกก็เป็นป่วย
ครับ ใช่ใช่ครับ เอาอีกแล้วครับ
เนี่ยหมอดูนี่มีส่วนมากนะ
ใช่
ผมอยากให้หมอทั้งหลายมาเรียนหมอดูนะ
ครับ
ใช่ไหม
ผมก็เรียนลูกชายผมก็เรียนหมอดูนะเรียนตั้งหลายอาจารย์หมอดูแต่ยังขาดที่อาจารย์ยังไม่ได้ไป
มาเจอผมแล้วก็สุดยอดแล้ว
ตอนนั้นอ่ะท่านอาจารย์งานเยอะ
เยอะใช่ใช่ใช่
เยอะไม่มีเวลาไปเรียนด้วยความจริงว่าเอ๊ะน่าจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโหราเวท
ใช่ โหราเวทนี่มันช่วยได้เยอะเลยช่วยได้เยอะเลยเห็นไหมวันหลังส่งมาเรียนแม่ผมเปิดสอนทุกปี
ใช่ ครับ ครับ
สอนฟรีด้วยคนยังไม่เคยมาเรียนเลย
โอ้ดีจังเลยนะอาจารย์
ครับ
แต่นี่พวกที่มาเรียนเป็นชาวบ้านเนี่ย เหนื่อยถ้าเป็นหมอมาเรียนเราก็สอนง่ายไง
ครับ
พอบอกไอ้ตัวนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอ๋อนึกออก
ครับเขาเรียนผูกดวงมาแล้ว
อย่างนี้ง่ายเลยง่ายเลยง่ายเลย
ครับ นี่
เพราะว่ามันต้องใช้เกี่ยวกับพวกจักรราศีพวกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ไม่ฮะผมใช้ชื่อสกุลเลย
อาจารย์ อ๋อ
ก็อย่างเงี้ยได้ผลเนี่ย เพราะชื่อเนี่ยเป็นตัวแปรมันก็เสื้อผ้าที่เราใส่
อืม
ตัวผอมใส่เสื้อ
ครับ
โครงๆแล้วก็เลยดูไม่เป็นรูปร่างก็ใส่เสื้อมันพอดีพอดี มันช่วยได้
อ๋อ
ถ้ามีดวงประกอบด้วยก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรครับอาจารย์ก็ได้
ได้เลยได้เลยนะแม่เนี่ย
ดีจังเลยนะ
ดีไหมวันหลังใส่คอมแล้วทุก ต้องให้มันทันสมัยหน่อยเราต้องมีอาวุธเอาไว้สู้กับหมอต่างประเทศ
ครับ ครับผม ครับ
เห็นไหม
หมอไทยนี่มันได้หลายอย่าง
AEC AEC เข้ามาตายเราเลย
AEC ตายแล้วตายแล้วเลย
เข้ามารักษาคลินิกหมอไทยนี่ได้หลายอย่างนะได้ทั้งดูดวงด้วยรักษาสุขภาพด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ได้ทั้ง
ครับ
จิตใจเออได้ครบ
จิตได้ทั้งกาย สองอย่างเลย
ครับ
เลย
ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ
มันต้อง
ของผมเนี่ยดูได้แต่ผมขี้เกียจดูเลข7ตัวดูกราฟนี่โอ้โหใช้ได้นะอาจารย์ตรงนะ
เอาชื่อดูดิ นี่ผมกำลังจะเอาสาขานี้
ครับ
นี่ผมบอกกับทางสภาแล้ว ถ้ามีปั๊บเนี่ยผมจะเปิดอีกสาขาหนึ่งสาขาหมอดู
ครับ ครับ
เพราะหมอดูยังเปิดสาขาได้อะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะให้มีใบประกอบโรคศิลป์
ใช่
อีกใบหนึ่ง
ครับ
แล้ว
ดีไหม
โอ้ดีเหมือนกันครับ
สมาคมเอ๊ะแล้วสมาคมของหมอดูเขาจะไม่นั่นเหรอคะ
ไม่เกี่ยว
เขาไม่มี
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 รองรับอะไรเลย
อ๋อ
วิชาชีพ
ไม่มีเลยแต่เนี่ยเด็กเข้าสภา
เพราะเขาเห็นมีสภาหมอดู
ไม่
ไม่มี
เอ๊ะมีเป็นอะไรนะ
ไม่มีกฎหมายรับรอง
เป็นสมาคมของเขามีสมาคมเฉย
ไม่มี เป็นองค์กรนิติบุคคลที่ว่าทำกันเองอะไรเอง
ไม่มีกฎหมายรับรอง
ๆ
เนี่ย
ครับ
อ๋อ
แต่ไม่มี ใบรับรองทางราชการทางกฎหมาย
ครับครับ ไม่ ยังไม่เป็นโหราจารย์เหมือนสมัยโบราณสมัยโบราณเป็นข้าราชการ
ใช่ เป็นอธิบดีด้วยมีกรมโหราศาสตร์นะ
ใช่ครับ สมัยก่อนถูกตัดออกมาพร้อมกันกับแพทย์แผนไทย
เอานั่นแหละยุบเริ่มยกเลิก
แพ <laughs> ทย์หมอแผนโบราณนะถูก ยุบไปหมดอ่ะ
เมื่อปี รัชกาลที่
2466 ก่อน 66อ่ะก่อน
อ๋
6
66 ฝรั่ง
อ
รัชกาลที่
มัน
ค่ะ
6 มาถึงมันบอกเฮ้ยไม่เชื่ออะไรพวกนี้ยุบหมดเลย
บังคับให้ยก อันนี้หมอจุครับไพศาล
หมอจุเหรอเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
จุสมุทรครับ
เอ้ยเอานะ
อันนี้ปริญญาตรีแพทย์แผนไทยแล้วก็
มสทครับ
เหรอ
จบเวชเภสัชผดุงครรภ์นวดไทยหมดเลยครบครับ
เหรอ จากสำนักไหน
อันนี้จากสำนัก
ผม
มสธ.ปริญญาตรีแพทย์แผนไทยมสธ.
มสทและผมเรียนสถาบันการแพทย์แผนไทยรุ่นที่ 2 นะครับ
เรียนสถาบันการแพทย์แผนไทย
โอ้โหดีจังเลยแล้ว
ครับ
เป็นหมอมากี่ปีเนี่ย
ก็10กว่าปีครับ
กี่ปีนะเก่งทางนวดหรือเปล่า
ครับที่มาช่วยอาจารย์นะครับ
เก่งทั้งนวดด้วย
นวดด้วยนะ
นวดด้วยครับ
ครับ
นวดเฉพาะจุดหรือว่านวดไอ้
ก็ผสมผสานนะครับ
ได้ทั้งสองอย่าง
เหรอ
ครับได้ทั้งสองอย่างเรียนทั้งสองอย่าง
เออ คือผมมองดูแล้วเนี่ยนะ
ครับ
คลินิกหมอนี่ไม่มีที่นวดแบบไอ้ที่เขานั่นนะ
ไม่ครับ
เตียงนวดเรื่องไม่มีเลย
เรานวดเฉพาะ
รักษาโรคอย่างเดียว
รักษาอย่างเดียว
บำบัดอย่างเดียว
ถ้าไม่รักษาไปที่หน้าบ้านมี
จะ เอาไปอยากจะนวดไปนวดเลย
นี่ครับมีหน้าบ้านเขามีไม่หน้าบ้านนั้นเป็นของคนอื่นหมอตาบอดจะมี
อ๋อ <laughs> หมอตาบอดเลยนะ
ครับเขานวดเก่งนวดเก่ง
นี่เรานวดรักษาบำบัดโรคอย่างเดียวใช่ไหมไอ้นั่นมันนวดแบบสนุกสนานเนี่ยนะ
ครับครับครับ ครับ
นวดคลายเครียด
ก็เขาก็นวดใช้ได้
ใช้ได้ไหม
แต่ถ้าเราไม่ไหวเราก็ส่งไปเขาอ่ะครับเพราะว่าเขาก็จะได้มีอาชีพรายได้
ส่งไปนู่นนะ อ๋อ ผมเห็นบางที่เขาเนี่ยเปิดคลินิกก็มีเน้นนวดอย่างเดียวไม่มียาไม่มีอะไรเลย
ครับ มัน
นะ
อันนี้เราเป็นตัวช่วยเฉยๆเพราะว่าความจริงแล้วโรค หลายๆโรคนี่ก็หมอนวดเขาก็จะเปิดคลินิกกันเยอะอยู่แล้ว
เออเออ
ทีนี้เราก็บอกว่าเรามีความชำนาญด้านนี้พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในด้านนี้เราก็เอาเฉพาะนี้แหละ
ไม่ผมอยากให้
ก็ให้คนอื่นเขาทำหมากินไปบ้าง
ไม่ใช่จริงๆนะผมอยากให้แพทย์แผนไทยเนี่ยทำเป็น
ครับ
ให้มันไอ้นั่นเลยแล้วนี่
ใหญ่เลยฮะ
คนมานี่มันลำบากนะ
ลำบากครับ
ที่จอดรถก็หายาก
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วมันจะได้เท่าไหร่คนไกลๆมานี่โอ้โหยุ่งยากนะ
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวต้องทำอะไรทุกอย่างหมอเราต้องมาช่วยกัน
ครับ มาจากต่าง มาจากต่างจังหวัดก็มา
มาสิแล้วบางทีเขาหาเจอไหม
ครับ เยอะมาก
ก็มีภูเก็ตใช่ไหมครับ
เจอครับ
ภูเก็ตมานะ
แล้วก็
มี
นราธิวาสครับ
เกือบทุกจังหวัดภาค
เออ
ครับ
ใต้ภาค
แล้ว ปากต่อปากไป
เหนืออีสานครับ
แต่ช่วงนี้ออกทีวีนี่นะอโรคยานี่นะเตรียมรับให้ดีเลย
ครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับครับต่างประเทศก็มีนะครับอาจารย์
เนี่ย
ต่างประเทศก็มีครับ
โอ้โห
ต่างประเทศตอนนี้ก็ลูกค้าประจำเยอะ
ครับ
เยอะเลยนะเนี่ยก็ต้อง20
ครับ
กว่าปีอ่ะ
ครับอเมริกา
โอ้โห
เยอรมันนะครับ
รับ AEC ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไกลกว่าเอเชีย
โอ้โห
ไปนู่นออสเตรเลีย
พม่าลาวไง
ครับสวี
มันจะเปิดให้ใหญ่ๆนะ
เดน อะไรสวิส
นี่
เนี่ย
ครับ
ที่เมืองกาญมีเท่าไหร่50 ไร่ใช่ไหม
50 ไร่
ทำไปรีสอร์ทสุขภาพไปเลยดีไหม
ครับ
จับไปป่วยไปอยู่นั่นเลย
ผมเคยถามผู้จัดการบอกว่าเหนื่อยแล้วบอกแค่นี้ขอดูเลี้ยงหมาไปวันๆลูกก็ไม่เอาไปถ่ายรูปเนี่ยไป
ไม่เอา แล้วลูกอ่ะแล้วลูกอ่ะ เออแปลกนะผมเจอหลายหมอมานะ
รูป wedding
เนี่ยผมเจอมาเยอะนะ
wedding
ลูกไม่เอา
ครับ
เขาบอกโอ้โหเห็นพ่อเหนื่อยแม่เหนื่อย
เหนื่อยครับ
ไม่เอา ไม่มันจะปล่อยพ่อแม่เหนื่อยอยู่คนเดียวเนี่ย
แต่น้องโอมเขาเก่งนะคะ
เก่งครับแต่นวดเก่งมาก
ช่วยไหมช่วยไหม
น้องโอมเก่ง
ช่วยครับ
ช่วยครับถ้าผมไม่อยู่เขายังอยู่
ค่ะช่วยตรวจที่ประจรรักษาถ้าวันธรรมดา
ลูกชายลูกสาว
ลูกชายอาจารย์
ลูกชาย
เอาไหมเอาไหมต่อไหม
คือเขาเก่งแต่ว่าถามว่าตอนนี้ยังสนุกกับงานอื่นแต่ว่าเรื่องงานรักษาเก่งมาก
สืบทอดไหม โอ้โหมันไม่รับมรดกจากพ่อเลยเหรอเนี่ย
เก่ง
คือให้เขาไปเรียน
เขา ก็ช่วยนะ
แพทย์แผนไทยได้ใบประกอบโรคศิลปะเหมือนกันแล้วก็
มาแล้ว มาแล้ว
จบไปเรียนแพทย์แผนตะวันออกจบ
เอาอีก
เรียนเอกคอมพิวเตอร์จบ แต่ว่า ไปตอนนี้ไปรับจ็อบถ่ายรูป
นี่จบเรียนหมอแล้วไปทำจำถ่ายรูป
ครับ เพราะ เผอิญว่าผมพาไปถ่ายรูปตั้งแต่เด็กๆอ่ะรูปสมุนไพรพันเดินป่าชอบใจครับไม่ยอมเลิกเลยเนี่ย
ติดชอบ นี่นะ
ครับ
แต่ถึงเวลาเขาต้องมาอยู่ดีแหละ
ใช่ครับ
ต้องอยู่ดีให้เขาไปหาประสบการณ์ก่อนนะครับนะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมาได้พบเนี่ยนะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นว่าเนี่ย ของแท้ครับนะฮะไม่โลภนะครับแล้วก็ไม่เรียกว่าไม่เอาไปแบบทุนนิยมอ่ะ
ครับ
ไม่กอบโกยหวังร่ำรวยจากผู้ป่วยนะฮะนี่คือหมอจริงๆนะครับนะซึ่งท่านจะเห็นว่าแต่ละหมอที่ผมไปสัมภาษณ์มานะครับบางหมอก็โอ้โหขยายกิจการใหญ่โตจะเน้นเรื่องไอ้
การรับคนไข้รายได้ครับ
รายได้ เน้นที่รายได้ใช่ไหม
ครับ
ที่นี่ไม่มีเลยต้องการมาแล้วให้หายเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่หายจากโรคนี้นะ
ไม่ใช่ครับ
ให้หายจากไข้จากอาการเจ็บป่วย
คืออย่ามาคลินิกแต่โรคต้องหาย
โรคต้องหายทิ้งไปเลยกลับมานี่เอาโรคมาทิ้งไว้นี่
ครับคือมาแล้วครับ ครับ
หายกลับไป
ศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยอันนี้แม่แบบไทยนะไม่ใช่แม่แบบจีนแม่แบบเสมหะปิตะวาตะเลยครับอาจารย์แล้วให้เขาวิเคราะห์โรคให้เลย
เอาเหรอ รู้เลยนะ
อาจารย์จะได้รู้อันนี้ไม่ต้องซักไม่ต้องถามอะไรนี่ถามมาปั๊บ
บอกเลยนะว่ามีอะไรนะ
ได้เลยได้เลยครับ
เอา
เหมือนสแกนกรรมเลยสแกนโรคเนี่ยครับพระอาจารย์นั่งเลย
โอเคโอเคไหน เอามือไหนมือไหน
ทางนี้ก็
อาจารย์จะขายหนูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ขายครับ
ไม่ขายไม่ขายเอามือขวามือซ้าย
ทั้งสองมือครับอาจารย์
สองมือเลยค่ะ
สองมือเลยนะสองมือสองมือ
เพราะ
อาจารย์ต้องปลดซับก่อนขั้นแรก
รุ่นปลดทรัพย์
เอาใหม่ไปว่าไงว่าไง
ก็เดี๋ยวหนูดูเรื่องชีพจรให้นะคะ ชีพจรก็จะมีของไทยเราจะแบ่งเป็นวาตะปิตะเสมหะนะคะก็จะดูจากฐานชีพจรซึ่งก็
ครับ
ครับ
คล้ายของจีนนะคะ
ครับ
ค่ะตรงนี้วิชานี้ก็ได้รับถ่ายทอดจากท่านอาจารย์วุฒินะคะ
ถ้าเป็นหลายอย่าง
หนูอาจจะไม่ได้เท่าอาจารย์วุฒินะคะ
เหรอมา
คร่าวๆนะคะ
แม่ถ่อมตัวจริงๆหมอ
เสมหนาทีปิตตนาทีหรือวาตนาที แล้วก็มีความผิดปกติยังไงต้องอวัยวะส่วนไหนสามารถที่จะบอกจุดอวัยวะที่เจ็บป่วยได้ ว่าป่วยด้วยอาการของโรคอะไรกำเริบหย่อนหรือพิการฮะ เราก็กำหนดจุดของเราบอกไป อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ครับทุกคนหมอที่ในคลินิกผมเนี่ยตรวจได้หมด ทุกท่านแหละ นะครับหมอไพศาลก็ตรวจได้หมอเฟิร์สก็ตรวจได้นะครับ
ของอาจารย์นี่ก็จะมีปัญหาว่าตรงที่ว่าเรื่องไขมันนิดหน่อยที่มันจะเกินนะคะแต่ว่าสุขภาพทั่วไปนี่ถือว่าดีเพราะว่าเลือดลมเนี่ยทั้ง3จุดเนี่ยเดินผ่านได้คล่องดี
อืม อ่า อ่า อืม
แล้วก็หลอดเลือดนี่ความนุ่มใช้ได้
อ่า
ถือว่าถ้าเทียบตามอายุแล้วเนี่ยหลอดเลือดเหมือนสักคนสัก60อะไรอย่างเงี้ย50-60ยังแบบกระฉับกระเฉงว่องไว
นี่75แล้วนะ
ค่ะแต่ว่าการแสดงผลของหลอดเลือด
อันนี้
ยังดี
ชมคืนหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ไม่
แสดงว่าวาตะทำงานได้ดีค่ะเลือดลมก็จะมีหมุนเวียนแต่ว่ามีปัญหาก็คือเรื่องของ
ดีนะเพียงแต่ว่า ไขมันยัง
เส้นประสาททางสมองนิดหน่อย
อืม
ซึ่งมันอาจจะตึงจากเส้นบ่าไหล่เนี่ยค่ะมันเลยทำให้หลอดเลือดที่ขึ้นสมองเนี่ยมันจะเล็กกว่ากันนิดหน่อยซึ่งไม่มากก็ถ้าจะนวดแก้ไขก็คือว่าอาจจะต้องนวดตั้งแต่แก้เส้นหลังมาที่บ่า
อ่าฮะ อ่า อืมฮึ
นะคะก็จะช่วยให้
อ่า
ตัวเลือดมันขึ้นระบบสมองประสาทได้ดีขึ้น
เออใช่บางทีรู้สึกเยอะคิดอะไรตื้อๆช้าๆนะ
ค่ะ มันก็จะมีระบบหมุนเวียนของระบบสมองดีขึ้น
กินไอ้ยาลมด้วยไหมยาลมที่
ยาลมก็ได้ค่ะเพราะว่าช่วยแต่ว่าเน้นเป็นทางยาลมทางด้านหัวใจก็ได้ค่ะเพราะมันจะช่วยทำให้ของอาจารย์ท่านจะมียาหอมวุฒิภูมิซึ่งช่วยในเรื่องของหัวใจด้วยแล้วก็มีตัวที่ช่วยส่งเลือดขึ้นสมองได้ดีขึ้น
ช่วยไหม เอาได้ใช่ไหม อ่าฮะ เออ
ค่ะมันก็จะช่วยทำให้ระบบสมองประสาททำงานได้ดี
ดีขึ้นเพราะผมเป็นคนนอนดึก
ค่ะ ค่ะแล้วของอาจารย์จะมีเรื่องของเสมหะมากไปนิดนึงนะคะ
เออใช่ใช่
ว่าเรื่องของปอดหลอดลมต้องดูตรงนี้นิดนึง
อุระเสมหะ
ค่ะก็ต้องดูแลคืออากาศถ้ามันชื้นมากอะไรมากเนี่ยหรือว่าควันกลิ่นอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะทำให้ตัวหลอดลมมีปัญหาได้เสมหะแต่ว่าสุขภาพทั่วไปของอาจารย์ก็ดีคือไขมันเนี่ยอาจารย์ต้องคุมนิดนึงเดี๋ยวมันจะเกินมากไป
อ่า อืม ก็
มันจะร้อนไป
ด้าน
เอาออกกำลังอยู่แล้ว
ต่อมลูกหมากอะไรดูยัง
ก็ตัวต่อมลูกหมากนี่ก็มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าเนื่องจากไขมันมันค่อนข้างจะเยอะมันก็อาจจะทำให้ตัวต่อมลูกหมากนี่เริ่มขยายตัวบ้างทีนี้ปัสสาวะอาจจะบ่อยขึ้น
เออ เออฮะ เออใช่ใช่
นี้ต้องระวังเรื่องบางทีอาจจะกั้นนี่ก็อยู่นิดหน่อย
เออใช่เออเออ
ก็อาจารย์วุฒิมียาดีนะคะ
มีไหมมีไหม
โอ้เนี่ยต้อง
มียาดีค่ะรับรอง
เดี๋ยวจัดให้หน่อย
มาคุยกันนะเนี่ย
รับรองเลย
ไม่ใช่คุยจัดให้หน่อยมา
เราจะมา
รับรองของอาจารย์นิทานแล้ว
ตามตัวจ้างจับตามตัวยาก
มันจะช่วยได้เยอะช่วยทำให้
เออ
ครับครับ
ต่อมลูกหมากเนี่ยมันหดกระชับลง
เออเออ
แล้วก็ไม่โตขึ้นไปเบียดไอ้ตัวท่อปัสสาวะทำให้การปัสสาวะมันคล่องขึ้นมันจะไม่เหลือค้าง
เนี่ย
ครับ
แล้วก็จะไม่
ชีบ่อย
ค่ะมันจะดีขึ้นก็ทานของอาจารย์ก็จะมียาแล้วก็มันจะช่วยตัวนี้มันมีผลในเรื่องลดไขมันได้ด้วยแล้วก็ช่วยให้หลอดลมทางเดินหายใจเรา กระชับขึ้นก็จะนอนลดอาการกรนด้วยเพราะของอาจารย์นี่จะมีปัญหาในเรื่องของทางเดินของปอด
เออ
จะมีกลด้วยใช่ไหม
หลอดลม มันอาจจะทำให้กรน
กนดังเลย
นั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องระวังเรื่องนี้ค่ะ
เออ
ตัวนี้
คือตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริม
ตัวเดียวก็รักษาได้เกือบครบ
ค่ะ
โอ้โหตัวไหนชื่ออะไรตัวไหนตัวไหน
ตัวที่แก้ต่อมลูกหมากเนี่ยก็รักษากลได้ด้วยครับ
แล้วมันชื่อยาอะไร
มีครับเดี๋ยวไม่บอกเดี๋ยวเอาไว้
เอ้ย
ยังเป็นความลับค่ะ
เป็นความลับครับ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ค่ะอาจารย์มีอะไรจะถามเพิ่มไหมคะเพราะ
ครับ
ก็เดี๋ยวที่บอกมาถูกหมดเลย
ที่หนู ดูคร่าวๆให้เนาะค่ะ
เป็นหมดเลยเนี่ย หมดเลยเนี่ยรู้แล้วเดี๋ยวจะได้เอานี่ไปบอก
เอ๊ะ
ค่ะ
หมอ
ที่รู้นี่เมื่อกี้นี่แอบถามหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ได้ถามไม่ได้คุยกัน
ไม่ถามผมก็ไม่ได้ถามอาจารย์นะโอเคครับ
ยังไม่ได้คุยไม่ได้คุยเพราะมันเนี่ยเขาให้ลองนึง
ครับ
ถูกหมดเลยใช่เลย
โอเคครับ
เพราะว่าการตรวจตรงนี้บางทีมันต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้เวลานิดนึงแต่อันนี้หนูช่วยดูคร่าวๆนะคะก็ถ้ามีวันหลังอาจารย์ก็เชิญใช้เวลาเต็มที่
ที่เป็นอยู่ปัจจุบัน อ่า อ่าฮะ มาแน่มาแน่จะมาบ่อย
ให้อาจารย์วุฒิสแกนอีกครั้งหนึ่งทีนี้แหละทะลุถึงไหนเลยอาจารย์
ได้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  ได้เลยคือเนี่ยเราเองบางทีเข้าข้างตัวเองอ่ะ
ครับครับ
อย่างตั้งเนี้ยปั๊บเรารู้เลย
อาจารย์ต้องรักษาเรื่องการกรนสักนิดหนึ่งแล้วกันเพราะมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีค่ะกินก็ใช้เวลาสักประมาณ1
มันรักษาไงมัน ก็ต้องกินยาเข้าไปใช่ไหม แต่คนดัง
เดือนแรกเนี่ยอาจารย์จะเริ่มเห็นผลแล้ว
เห็นห้องติดกันอ่ะลูกสาวก็บอกโอ้โหดังอย่างกับรถไฟเข้ามา
อาจารย์ลองทานดูเดี๋ยวลูกจะเลิกบ่นเลย
นะครับ
เออ
ครับ
ค่ะเชิญ
ขอบคุณหมอมากวันนี้แม่ให้ความกระจ่าง
ครับผมครับ อาจารย์ถ้าเขาบ่นนะ
อ่า
เอายานอนหลับให้เลย
ไม่ได้เลย
แล้วเรานอนสบายตัวใช่ไหม
โอเคครับจริงๆผมต้องบอกหมอว่าผมจะต้องมาหาหมออีกทีนะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับนะฮะ
ครับ ครับผม
อาจารย์คะ
ครับนะ
เดี๋ยวจะเสียทรัพย์
นั่นเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับยังอยู่ไม่ไปไหน
รุ่นปลดซับ
ครับตอนนี้ก็เลยบอกให้รู้ว่าท่านที่ติดตามรายการนะครับรายการอโรคยาเราวันนี้มาถึงเลยครับนะฮะตามกว่าจะเจอนี่เป็นปีนะฮะต่อไปนี้ล็อกตัวไว้แล้วจะพามาคุยกันเรื่อยๆก็ ขอบคุณหมออีกครั้งนะครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วผมก็ต้องลาแล้วครับรายการอโรคยาจากผมเก่งกาจ จงใจพระสวัสดีครับ